เราได้บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่แน่วมุ่งตรงต่อหนทางพระดิพานกันทุกทุกคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมาธิโดยเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวา ทับมือซ้ายให้นิ้อชี้เขอามือข้างขวาจรดเนิ้อหัวไม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายๆหลับตาของเราเบาๆคลอดลูกพอสบายๆคล้ายๆกับตอนที่เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตาอย่ากดลุกในตานะจ๊ะแล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไรกังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างๆคราวนี้เราก็มาสมมติว่าภายในร่างกายของเรานะปราศจากอวัยวะไม่มีปอดตับมา้ามไตหัวใจเป็นต้นสมมติห้เป็นที่ลงโล่งว่างๆเป็นปล่องเป็นช่อง เป็นพโพรงกลวงภายในคล้ายๆท่อแก้วท่อเพชรใสใสให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นพโพรงนะจ๊ะกลวงภายในคล้ายๆท่อแก้วท่อเพชรใสๆส ตอนนี้เราก็ามานึกทบทวนหลักวิชาที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรานได้อบรมสั่งสอนมาซึ่งสรุปได้ว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จ เป็นตัวสมเร็์นะจ๊ะคือใจที่แวบไปแวบมาคิดไปในเรื่องราวต่างๆเรานำกลับเอามาหยุดนิ่งๆในศูนย์กลางกายฐานที่เจซึ่งอยู่ตรงกลางท้องเหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ จะเห็นได้ชัดต่อเมือ่อใจหยุดได้สันน้นเ่ยนั่นนะท่านให้เอาใจมาหยุดนิ่งๆอยู่ที่ตรงนี้จะนึกเป็นภาพก็ได้หรือจะไม่นึกก็ไม่เป็นไรภาพที่นึกเพื่อเป็นที่ยึดที่เกาะของใจเราเนะ่ย จะเป็นดวงแก้วองค์พระใสๆหรือว่าเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยจะเป็นเพชรนินจินดาพลัมมากหลากไมก้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราคุ้นเคยจะต้องเป็นวัตถุที่นำมาซึ่งความบริสุทธิ์ ของกายว่า,จาใจทำห้ใจเราสูงส่งไม่กำหนัดยินดีในกามในความพยาบาทหรือว่าความเบียดเบียนนะจ๊ะนึกอย่างสบายที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดประคองใจของเราเดยบริกรรมภาวนา สัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังเรื่อยไปเลยคือให้นิมิตนี้นะ่เป็นเหมือนกันหลักของใจที่ผูกใจซึ่งสัดสายไปในเรื่องราวต่างๆให้มันหยุดให้มันนิ่งๆ ถ้าเราไม่เผลอจากบริกรรมทั้งสองเนี่ยใจก็จะหยุดนิ่งได้ใจเรานี่มันเหมือนม้าพยศนะจ๊ะม้าพยศไม่ค่อยจะอยู่ในอำนาจของเรานะมันก็จะแทกแทกไถไถไปตามอารมณ์ของมันใจก็เหมือนกันเราอยากจะให้มันนิ่งนแต่มันก็จะคิด เรื่องโน้นเรื่องน,น,องนี้เรื่องคนมั่งสัตว์บังสิ่งของธุรกิจการงานบ้านยา่าสิ่งที่ผ่านมาแล้วในอดีตบ้างสิ่งที่ยังมาไม่ถึงในอนาคตบ้างเหมือนม้าพยศเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องจับมาผูกเอาไว้กับหลักเหมือนเราจับมาเนี่ย เชือกคล้องคอมาแล้วก็ผูกเอาไว้กันหลักใหม่ๆม,มันก็ดิ่นลนอยากจะให้มันหลุดจากหลักบิ่งไปทางเนื้อมังตายมัน้ะวันออก้าวันตกไปจนสุดสายเชือกแต่มันก็ไม่หลุดจากหลัก วิ่งไปวิ่งมาในสุดมันก็หมดแรงหมดพยศก็จะหมอบอยูนะ่ไม่ไปไหนแล้วการนึกถึงนิมิตรดวงใสๆหรือองค์พระหรือวัสดุอะไรที่เราคุ้นเคยก็ตามนั่นก็คือหลักของใจคำภาวนานะเหมือนเชือก ที่จะประคองใจเอาไว้ให้มาอยู่กับหลักใหม่ๆมันก็แวบ,บไปคิดเรื่องนน้นเรื่องนี้แล้วก็นึกถึงดวงใสใสนึกถึงองค์พระใสใสหรือนึกถึงอะไรก็ได้ที่ใสใสแล้วก็ภาวนา สม,มาอรหังสม,มาอรหังเรื่อยไปไม่เผลอี่เดียวนะเนานิ่งสม,มาอรหังกี่สิบกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนครั้งก็ได้มันก็จะมีสักครั้งหนึ่งที่ใจมันหยุดนิ่งเวลาใจหยุดนิ่งมันจะทิ้งคำภาวนาไป มีอาการคล้ายๆกับว,ว่าเราเนิลืมคำภาวนาไปแต่ใจไม่ฟุ้งหรือเกิดความรู้สึกว่าอยากอยู่เฉยๆไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหังต่อไปถ้าเป็นอย่างนี้นะแสดงว่าใจหยุดแล้วเราก็ไม่ต้องย้อนกลับมาภาวนา สัมาอรหังใหม่ใจมันยอมแล้วนะมันหยุดแล้วหมดพยศดแล้วก็จะตรึกอยู่กับดวงใสใสหรือพระแก้วใสใสหรือภาพคุณยายหลวงปู่ของเราหรือถารานึกถึงเพชรนินจินดาภาพ นินยินดาก็จะมาปรากฏเกิดขึ้นหรืออะไรที่นอกเหนือจากนี้นะคือมันจะนิง่งนั่นและมันหมดพยศ์แล้วสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือหยุดกันนิง่งหยุดนิง่งเชยอย่างนั้นลละมีสติกับสบายให้มันสม่ำเสมอ มีสติสบายสม่ำเสมอสติสบายสม่ำเสมอไปชามมันก็จะถูกส่วนไปเองการถูกส่วนเนี่ยเราจะไปบังคับให้มันถูกส่วนไม่ได้มันจะเป็นของมันไปเองเนี่ยเมื่อเรามีสติมีความสบาย และก็ส,สม่ำเสมอแล้วมันจะถูกส่วนของมันไปเองเพราะถูกส่วนมันก็จะหล่นวูบไปเลยเหมือนตกจากที่สูงนังวูบไปไปฐานที่หกแล้วมันก็จะโยกเอาดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์หยาบใสบริสุทธิ์ โตัวตกับฟองไข่แดงของไก่ขึ้นมาเองหลังจากนี้ก็ง่ายละไม่ยากละมันยากหยุดแหลกทใจใยยังพยศอยู่แม้เราจะไม่นลืกภาพนิมิตอยากจะวางใจให้หยุดนิ่งเฉยๆก็ได้จะภาวนาสัมมาอรังด้วยก็ ก็ได้ไม่พอนาก็ไม่เป็นไรแล้วก็วางใจนิ่งนิ่งให้มีสติสบายสบายนะจ๊ะสม่ำเสมอสติสบายสม่ำเสมอเดี๋ยวใจมันก็จะค่อยๆโล่งค่อยๆวางค่อยๆโลง่งค่อยๆวาง ไปทีละน้อยละน้อยจนกระทั่งมันจะนิ่งพระน,นิ่งไปเองพละน,นิ่งแลง้วมันก็จะค่อยๆใสขึ้นความใสในกลางความมืดเหมือนดาวประกายพฤิกในคืนเดือนมืดที่เจอจ้า และหลังจากนั้นมันก็จะละเอียดลงไปเรื่อยๆลมลึกไปเรื่อยๆต้องอาศัยค่อยๆสั่งสมบ่อยๆนะลุกนะเราจะทำแบบทางโลกไม่ได้จะใจร้อนใจเร็วนะไม่ได้หรอกต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปฝึกฝนไปสั่งสม สะสมความละเอียดไปเรื่อยๆแล้วก็หมั่นสังเกตว่าวันนี้เราทำได้ดีเพราะอะไรค่อยๆนึกทบทวนว่าเออเราค่อยๆวางใจอย่างนี้เบาๆอย่างนี้นิ่งๆนุ่มๆละมุนละไมยอย่างนี้ก็จำได้แล้วคราวนี้เราก็ทำอย่างนั้นแหละอย่างที่ได้พ้นะ เดี๋ยวมันกจะละเอียดลงไปสมมุติว่าวันนี้เราได้แค่หนึ่งนาทีก็ให้ดีใจไว้เถอะเออเราสมหวังแล้วหยุดนิ่งได้แล้วหนึ่งนาทีหรือหยุดนิ่งยังไม่สมบูรณ์ก็ไม่เป็นไรแค่ตัวล่งโล่งว่องว่งโปร่งเบาสบายก็ถือว่าเราสมหวังแล้วนะล,ลูกนะ บางคนเกิดมาในโลกนี้เนี่ยอายุตั้งร้อยปียังไม่รู้จักเลยเนี่ยว่าโล่งใจเป็นยังไงโปร่งใจเป็นอย่างไรใจใสใสใจ,ใจหยุดใจนิ่งใจใสเป็นอย่างไรเรา่ยังไม่รู้จักเลยเพราะฉะนั้นเราได้แค่หนึ่งหรือสองนาทีเนี่ยดีใจเดิดแล้วต่อไปมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ จำวิธีการที่จะไปถึงณนะจุดตรงนี้เนะี่ยให้ได้แล้วก็มันไปถึงตรงนี้บ่อยๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าเม,มือ่อเราตอกตะปูได้ย้ำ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 เดี๋ยวมันก็จะตอกตะปูจนมิดจนได้ลนะใจก็เช่นเดียวกันมันตรึกมันหยุด มันนิ่งค่อยๆประคองไปเรื่อยๆเ,เดี๋ยวจากฟุ้งมากก็จะฟุ้งน้อยจากฟุ้งน้อยก็จะไม่ฟุง้งจากไม่ฟุ้งก็จะโลง่ลงโปร่งเบาสบายใจเบิกบานแล้วเดี๋ยวแสงสว่างก็จะค่อยๆเกิดขึ้นเป็นแสงแก้ว อนเยนตาละมุนใจแล้วมันก็จะละเอียดลงไปจนกระทั่งค่อยๆเจอจะหาขึ้นนานขึ้นมีความสุขไปทุกขั้นตอนเลยแล้วเดี๋ยวดวงใสๆก็จะปรากฏเกิดขึ้นเองเพราะมีอยู่แล้วนะดวงนะดวงธรรมมีอยู่แล้วนะลูกนะ เดี๋ยวพอถูกส่วนก็มาเองดวงใสเอาใหม่ๆก็ยังไม่ค่อยชัดแล้วก็หมั่นฝึกฝนไปฝึกทำกันไปทั้งวันควบคู่การทำมาหากินหรือภารกิจที่เรามีอยู่ในชีวิตประจำวันแล้วก็พยายามตรวจตาให้กายว่า,จาใจเราสะอาดให้มันบริสุทธิ์ เท่าที่เราจะทำได้ดวงธรรมนั้นก็จะค่อยๆชัดขึ้นชัดขึ้นกระทั่งสุขใสสว่างนิธิีพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปักน้ำที่ท่านบอกว่าหยุดประเดียวเดียวได้บุญมากกว่าสร้างวัดซะอีกสร้างโบสถ์วิหารสาลาการ,ปรเปรียนสร้างวัดวาอาราม ก็สร้างอย่างนั้นยังเป็นแค่กรารมอปรรจบางทียังไม่มีความปลื้มยังไม่มีความสุขถ้าก็หยุดกันนิ่งเลยแต่เราหยุดประเดี๋ยวเดียวเราปลื้มมีปิติมีความสุขแผ่ซ่านไปทุกทุกอนูเนื้อเลยทุกขุมทุกขนไปหมดมีความเบิกบานแจ่มชื่นใจใส ในความบริสุทธิ์ของใจก็เกิดขึ้นเพราะนั้นตรงนี้ได้อานิสงส์มากกว่าแต่เกิดในภพภูมิก็ประณีตกว่าละเอียดกว่าสิ่งเหล่านี้นะีลูกทุกคนทำได้บารมีก็มีมากพอเหลืออย่างเดียวคือความเพียรกับทำให้มันถูกหลักวิชาตอนนั้นแหละ เดี๋ยวก็สมหวังส่วนใครที่ทำได้แล้วเห็นดวงเห็นกายเห็นองค์พระก็แตะใจเบาๆนะลุงนะแตะไปเรื่อยๆใช้ระบบสัมผัสแตะดวงใสๆแตะกายภายในใสๆแตะองค์พระใสๆ๋ย่าตั้งก็จะดูดวูบเข้าไปข้างใน องพระในองค์พระก็ผุดผ่านขึ้นมามากมา,กายกายกองทีเดียวสุขก็ยิ่งเพิ่มขึ้นสุขสดชื่นเบิกบานก็เพิ่มพูนขึ้นจากองค์หนึ่งไปสู่อีกองค์หนึ่งก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆไปเลยทำให้ได้นะลูกนะคืนนี้ก็เช่นเคยใครเหนื่อยใครเพลีย ใครงว่วงใครตึงใครเครียดปล่อยให้มันหลับไปเลยในกลางกายใครเมื่อยก็ขยับเบาๆใครฟุง้งก็ลืมตาถ้าฟุ้งยากก็ลืมตานะจ๊ะก็ฟุ้งที่ควบคุมไม่ได้นะ่ยลืมตาแต่ถ้าฟุ้งที่ควบคุมได้ เราทำเฉยเฉยไม่ต้องลืมตาทำเฉยเฉยไม่รู้ไม่ชี่เหมือนแขกมาเยือนบ้านพอเราไม่ต้อนรับก็เกอเขินกลับไปความฟุ้งที่รู้ตัวละคุมได้ไม่ต้องลืมตาทำหยุดทำนิ่งเฉยเฉยเดี๋ยวฟุ้งนั่นก็จะหายไปแต่ถ้าฟุ้งหยาบค,บควบคุมไม่ได้สู้ไม่ไหวต้องลืมตามาดูดวงแก้วดูองค์พระดู คุณยายดูหลวงปู่ของเราเป็นต้นให้ใจใสใสพอใจสบายดีแล้วเราก็หลับตาค่อยๆหลับตาเบาๆต้องฝึกซ้อมกันอย่างนี้นะลูกนะให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจในการเข้าถึงพระรัตนาตรายัยทุกๆคนนะลูกนะต่างคนต่างทำกันไปเงียบๆนะจ๊ะ